Hello, good morning everyone. สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะถ้าวันนี้นะคะ ใครเรียนในตอนเช้าก็เป็น good morning นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่พร้อมเรียนตอนเช้าก็เป็นตอนบ่าย ก็เป็น good afternoon ตอนเย็นก็ good evening นะคะ ก็คือทักทายไว้ 3 เวลาเลยนะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่ว่างเรียนในคาบตารางสอนของครูในวันนี้นะคะเตรียมพร้อมนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปเรียนก็เตรียมพร้อมยางลบดินสอ หนังสือแบบฝึกหัด สมุดรายวิชาภาษาอังกฤษมานะคะ มาเรียนรู้กันวันนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง family jobs นะคะ Family's Job นะคะ ก็คือเกี่ยวกับอาชีพของคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้างเราไปดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวัตถุประสงค์จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก่อนนะคะว่าในบทที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาชีพของคนในครอบครัวเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างข้อที่ 1 บอกความหมายของคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับอาชีพได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ออกเสียงคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับอาชีพได้นะคะและข้อที่ 3 บอกโครงสร้างประโยคที่ใช้ถามตอบเกี่ยวกับอาชีพของบุคคลในครอบครัวได้นะคะมาดูนะคะว่ามีอาชีพอะไรบ้างเอ่ยโอเค the first นะคะลำดับที่ 1 เลยนะคะ picture one teacher teacher ก็คือคุณครูนะคะ I am a teacher, you are a student นะคะ ฉันเป็นคุณครูส่วนเธอก็เป็นนักเรียนนั่นเองนะคะ student นะคะ student นั่นเองนะคะ ต่อไป บัตรคำแล้วก็คำศัพท์ บัตรรูปภาพแล้วก็บัตรคำศัพท์นะคะ รูปต่อไปเป็นชาวนานะคะ เกษตรกรรมนั่นเองก็คือ farmer อาชีพทำนาเลยนะคะเนาะ Do you know farmer นะคะ ก็ทำนาปลูกข้าวให้เรารับประทานนะคะ ก็เรียกว่าชาวนานะคะ ต่อไป carpenter carpenter ก็คือช่างไม้นะคะ มีความเชี่ยวชาญความรู้เกี่ยวกับการทำไม้ทำงาน handmade ที่เกี่ยวกับใช้ไม้มาทำพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรอย่างนี้นะคะตู้เตียงอย่างนี้เขาเรียกเขาทำเกี่ยวกับพวก carpenter ก็คือเกี่ยวกับช่างไม้เลยต่อไปนะคะ chef ก็คือพ่อครัวนั่นเองนะคะต่อไปค่ะเป็น pilot นะคะก็คือนักบินนะคะต่อไป next word doctor doctor นะคะก็คือคุณหมอ มีอาชีพก็ทำหน้าที่นะคะ ดูแลรักษาผู้ป่วยให้หายป่วยนะคะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ He works at The hospital นะคะ the hospital นะคะ ต่อไป dentist ก็คือทันตแพทย์หรือหมอฟันนั่นเองนะคะ มีหน้าที่ดูแลรักษาฟันนะคะ ให้สวยงามให้สะอาดนะคะ ใครปวดฟันก็ไปหาหมอฟันนะคะต่อไปนักร้อง singer ไม่ออกเสียงว่า singer นะคะ เพราะว่า ng ในที่นี้เป็นงองูนะคะ no singer โอเคนะ ออกเสียงว่า singer นะคะ งองูนะต่อไปในรูปของประโยคนะคะ บรรยายจำได้ไหมคะว่าสรรพนามที่ใช้แทนเขาผู้ชายหนึ่งคน เขาผู้หญิงหนึ่งคน มันหนึ่งตัวหนึ่งอย่างนะคะ ใช้อะไร he she it ใช่ไหมคะ โอเคสรรพนามที่เรียกคนสัตว์สิ่งของนะคะ he she it ที่เป็นอันเดียวสิ่งเดียวคนเดียวนั่นเองนะคะถ้าผู้ชายก็เป็น he ถ้าผู้หญิงก็เป็น she นะคะ He is a chef. He is a chef ก็คือเขาผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นพ่อครัวนั่นเองนะคะ ต่อไป number two, he is a pilot. He is a pilot นะคะ He is a pilot ก็คือเขาเป็นนักบินนะคะต่อไปเป็นคุณหมอนะคะ คุณหมอแล้วก็คุณครู คุณหมอก็คือผู้ชายหนึ่งคนนะคะ He is a doctor. He is a doctor. เขาผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ส่วน verb to be is, am, are ก็ใช้ is ในประธานเอกพจน์จำได้ไหมคะที่เราเรียนมาแล้ว He is a doctor. ต่อไปรูปผู้หญิงคุณครูคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะ She is a teacher. She is a teacher นะคะ She is a teacher ก็คือเขาหรือหล่อนผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาผู้หญิงคนนี้เป็นคุณครูนั่นเองนะคะ นี่คือการแนะนำคนอื่นก่อนเนาะ ต่อไป She is a dentist. She is a dentist นะคะ เขาคือหมอฟันนะคะ ต่อไปเขาผู้หญิงคนนี้หนึ่งคนเนี่ยเป็นนักเรียนนะคะ She is a student. She is a student นะคะ เขาเป็นนักเรียนนั่นเองนะคะต่อไปไปดู practice speaking นะคะ Practice speaking ก็คือการฝึกพูดนะคะ speaking ก็คือการพูดนั่นเองนะคะ ส่วนในที่นี้ก็จะถามถึงเริ่มมีเป็นประโยคเป็น sentence นะคะ เกี่ยวกับถามคนในครอบครัวของเราว่าทำงานหรือทำอาชีพอะไรนั่นเองนะคะไปดู conversation นะคะ ระหว่าง A กับ B A ถามว่า What is your father? What is your father? นะคะ ก็คือพ่อของคุณแปลจากด้านหลังนะคะ พ่อของคุณคือทำอะไรนั่นเองนะคะทำอาชีพอะไรนั่นเองนะคะถ้าเขาตอบ ถ้าพ่อของเขาเป็นเชฟในที่นี้นะคะ สมมุติเขาก็จะตอบว่า He is a chef นะคะ He is a chef หรือพ่อของเขาเป็นคุณครูเราก็จะบอกว่า He is a teacher นะคะ เขา เขาก็คือแทนคุณพ่อหนึ่งคนนะคะถาม father นะคะถามคุณพ่อก็เป็น he is a teacher อย่างเช่นถ้าคุณพ่อของเขาเป็นครู ต่อไปนะคะ ถามคุณแม่นะคะ บุคคลในครอบครัวคนที่สอง What is your mother? What is your mother? นะคะคุณแม่ของคุณทำงานอะไรทำอาชีพอะไรนั่นเองนะคะ B ก็ตอบว่าถ้าคุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรดีถ้าคุณแม่เป็นพยาบาลนะคะ ก็ตอบว่า she is a nurse. She is a nurse นะคะก็คือคุณแม่ของเธอของฉันเนี่ยเป็นพยาบาลนะคะ หรือหล่อนเป็นพยาบาลนะคะต่อไป ในกรณีที่หลังจากที่ถามคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เราจะพูดไปเลยว่า What is your father? What is your mother? แต่ในกรณีนี้นะคะถ้าเกิดเราจะถามผู้ชายผู้หญิงหรือเขาหนึ่งคนนั่นเองนะคะจะถามว่าอย่างไรก็แค่นำ verb ตัวสรรพนามมาวางไว้ข้างหลังนะคะ What is แล้วตามด้วย ถ้าเขาผู้ชายหนึ่งคนก็เป็น he ถ้าเขาผู้หญิงหนึ่งคนก็เป็น she นะคะในกรณีนี้ครูชี้ที่ผู้ครูนะคะคุณครูท่านนี้เป็นผู้หญิงนะครูถามว่า What is she นะคะเขาผู้หญิงคนนี้ทำงานอะไรหรือทำอาชีพอะไรในรูปนี้เป็นคุณครูใช่ไหมคะ เราก็ตอบตรงนี้ไม่ใช้ he นะคะตอบถาม she ก็ตอบ she ถาม he ก็ตอบ he นะคะ She is a teacher. She is a teacher โอเคนะคะต่อไปชี้ที่ผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ถามว่า What is he? เขาคืออะไรเมื่อเขาเป็นอะไรทำอาชีพอะไร เขาเป็นคุณหมอเราก็บอกว่า He is a doctor. ถามผู้หญิงเด็กนักเรียนคนนี้ What is she หรือ What is she do ก็ได้นะคะ What is she เขาทำอาชีพอะไร เขาเป็นนักเรียนแน่นอนอยู่ในชุดยูนิฟอร์มของนักเรียน ก็เป็น She is a student นะคะ She is a student นะคะต่อไปรูปสุดท้ายในหน้านี้นะคะเขาเป็นเชฟเป็นพ่อครัว เราก็ถามว่า What is he? What is he? เขาทำอาชีพอะไร เขาผู้ชายคนนี้ทำอาชีพเชฟก็จะเป็น He is a chef นะคะในการเป็นพ่อครัวอย่าลืม article ด้วยนะคะ an นะคะจำได้ไหม an ใช้ยังไง a ใช้กับนำหน้าคำนามเป็น article นำหน้าคำนาม ใช้ขึ้นต้นกับคำศัพท์ได้ทั่วไปเลยแต่ถ้าเป็น an นะคะ an an ที่แปลว่าหนึ่งเหมือนกัน จะใช้ขึ้นต้นคำที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะแต่มียกเว้นบางคำเท่านั้นนะคะเดี๋ยวครูจะสอนในคลิปต่อไปให้รู้เกี่ยวกับเรื่อง article ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้สรุปสั้นๆมาให้ฟังเนาะต่อไปค่ะอย่างเช่นเป็น นักบินนะคะเราก็ถาม What is he? เห็นไหมคะ ง่ายๆสั้นๆ What is he? He is a pilot. He is a pilot. เขาคือนักบินนั่นเองนะคะเห็นไหมเขาผู้ชายหนึ่งคนนะคะต่อไปค่ะ ถามผู้ชายเหมือนกันนะคะ What is he? What is he? He is a doctor. He is a doctor. เขาคือคุณหมอนั่นเองนะคะ Next sentence ประโยคต่อไป What is he? What is he? He is a student. He is a student. ขออภัยค่ะ He is a dentist. He is a dentist นะคะ ก็คือเขาหมอฟัน คือหมอฟันนั่นเองนะคะหรือทันตแพทย์นั่นเองนะคะ Next sentence. What is he? He is a chef. He is a chef นะคะเขาคือพ่อครัวนั่นเองนะคะ Next sentence. What is she? เห็นไหมคะ What is she? ถามผู้หญิงนะคะ เขาคนนี้เป็นอะไรทำอาชีพอะไร เขาเป็นนักเรียนก็คือ She is a student. She is a student นะคะต่อไป Next sentence. What is she? What is she? ก็คือเขาทำอะไรทำงานอาชีพอะไร She is a singer. She is a singer. เขาเป็นนักร้องนั่นเองนะคะต่อไปเป็นคุณหมอ What is your father? อันนี้ยกตัวอย่างของคุณพ่อนะคะ ในครอบครัวและ คุณพ่อทำอาชีพอะไรนั่นเองนะคะทีนี้คุณพ่อในรูปนี้เป็นคุณหมอ ก็ตอบว่า He is a doctor. He is a doctor นะคะถ้าคุณพ่อเป็นชาวนาก็เป็น He is a farmer. He is a farmer นะคะต่อไปค่ะ ถามคุณแม่นะคะ Your mother. What is your mother? นะคะ ก็คือคุณแม่ของคุณทำงานอะไรทำอาชีพอะไรนั่นเองนะคะ She is a teacher. She is a teacher ก็คือคุณแม่หรือเขาเป็นคุณครูนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูก็เดี๋ยวจะให้ใบงานนะคะทิ้งไว้ในนี้แหละ ในคลิปเดียวนี้แหละแต่นะคะของเราก็มีในหนังสือเป็นบางส่วนที่อาจจะไม่มีคำศัพท์ที่เหมือนคุณครูในคลิป บางคลิป หรือคำศัพท์ที่อยู่นอกคลิป นอกคลิปก็คือในหนังสือของเราครูก็จะเสริมในส่วนของคำศัพท์มาให้ในอันนี้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีการบ้านนะคะไม่มี homework นะคะกิจกรรมวันนี้เกี่ยวกับการบอกอาชีพของคนในครอบครัวนะคะมาดูเห็นไหมคะ อาชีพเยอะแยะเลยวันนี้ทั้งบัตรคำและการออกเสียงนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ให้ประเมินตนเองแบบ คร่าวๆนะคะของเราเองนะสำหรับกิจกรรมวันนี้เรื่อง Family Jobs นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย see you again next time.